ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะจะพาทุกคนนะคะมาดูนะคะร้านขายเมล็ดพันธุ์ผักนะคะ ที่นกมาอุดหนุนเป็นประจำนะคะ ร้านนี้ค่ะเป็นร้านใกล้ๆบ้านนกเองค่ะ นี่ค่ะทุกอย่างที่นกถ่ายนี่นะคะ10 บาทนะคะ ซองละ10 บาททั้งหมดเลยค่ะ มีทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแตงกวาถั่วลันเตาบวบนะคะ ถั่วฝักยาวข้าวโพด ทุกอย่างซองละ10 บาทค่ะ มีให้นกเลือกซื้อนะคะเยอะแยะมากมายค่ะ ถั่วพูนะคะก็มีนะคะ แตงไทยนะคะก็มีค่ะ นี่ค่ะ ราคาซองละ10 บาทเองค่ะ ถูกมากนะคะ แล้วก็เมล็ดพันธุ์นะคะ ค่อนข้างดีนะคะ เพาะแล้วก็งอกนะคะ หรือว่าจะเป็นเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ผักพืชใบนะคะ เขียวปีผักกาดขาวนะคะ ผักคะน้านะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆผักชีนะคะ ซองละ10 บาทนะคะ มีเพื่อนๆถามมาว่าซื้อที่ไหน10 บาทร้านนี้เลยค่ะ ถูกมากนะคะ ผักชีผักกาดนะคะ ต้นหอมนะคะ มีหมดทุกอย่างค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ต้นหอมนะคะ ก็10 บาทนะคะ ที่นกใช้ปลูกทำคลิปนะคะ ผักชีต้นหอมนะคะ นี่ค่ะ มีให้เราเลือกเยอะมากค่ะ เยอะแยะมากมายเลยนี่ค่ะ หัวไชเท้าก็มีนะคะ เพื่อนๆทุกคน เยอะมากนี่ค่ะ บวบเหลี่ยมนะคะ ก็มีค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ถั่วอะไรนะ ผักบุ้งจีนนะคะ ก็10 บาทนะคะ เพื่อนๆ ผักบุ้งจีนนกก็ซื้อร้านนี้นะคะ ไปปลูกนะคะ ผักทุกอย่างที่นกปลูกนะคะ นกซื้อร้านนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะราคาย่อมเยานะคะ10 บาทนะคะ เพื่อนๆ ส่วนทางด้านนี้นะคะก็เป็นของสอนแดงค่ะเพื่อนๆ
เขาบอกว่าถ่ายไปให้ดูหน่อยเดี๋ยว
ของสอนแดงนะคะก็จะ
เพราะว่าหนูอะ
ราคาแพงขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ราคาซองละ25 บาทนะคะ ทางด้านนี้นะคะ แต่ว่าเมล็ดพันธุ์เขานะคะ โอเคนะคะ 100% มากนะคะ พืชผลที่ได้นะคะ ตรงปกมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ พริกหยวกนะคะ เมล็ดออกมานะคะ เม็ดใหญ่ สวยมากนะคะ
มาก
นี่ค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นของสอนแดงนะคะ กับเจียไต่นะคะ ส่วนสอนแดงก็จะซองละ25 บาทค่ะเพื่อนๆ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเหมือนกันค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ มะเขือเทศนะคะก็มีนะคะ
เพื่อนๆมาดูนะคะคือว่า
ซองละ 25 บาท
ตกใจมากค่ะ
แต่ว่าก็ให้เมล็ดมาเยอะมากค่ะเพื่อนๆสามารถปลูกได้เยอะมากจริงๆค่ะ
ตอนปลูกไม่นึกนะว่าผลลัพธ์เขาจะโตจะงามขนาดนี้เนาะ เพราะว่า
นี่ค่ะพริกเพิกนะคะ
นกปลูกลงดินเนาะข้าวโพดที่นกปลูกอ่ะจะปลูกลงดินแบบนี้เพื่อนๆดูสังเกตดูดินนะ
มีทุกอย่างค่ะ
ดินเขาจะเป็นแบบเนี้ย เป็นดินหินดินทรายแบบนี้นะคะ มันไม่เหมาะสำหรับปลูกพืชเนาะ นกก็เลยลองเสี่ยงเอาข้าวโพดอ่ะ มาลอง ปลูกทิ้งๆดูค่ะเพื่อนๆดูสิ เพื่อนๆดูผลลัพธ์ข้าวโพดที่นกได้นะ งามมากค่ะเพื่อนๆดู นี่ใบเขียวงามมากนะคะ นี่เพื่อนๆดูเห็นไหม เนี่ย ไม่น่าเชื่อเพื่อนๆว่าผลลัพธ์เขาจะดีงามขนาดนี้เนาะ นกคิดว่าเนี่ย นกต้องได้กินฝักเขามั่งแหละเพื่อนๆนี่ เพื่อนๆดู นี่ค่ะ อันนี้เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ เพื่อนๆ เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนกซื้อเมล็ดเป็นซองมานะคะ เมล็ดเป็นซองมาหยอดนะคะ นี่ เห็นไหม อันเนี้ยที่นกซื้อมานะคะ1ซองค่ะเพื่อนๆ ซื้อมา1ซองนะคะ ก็จะปลูกได้นะคะ นี่ เยอะมากค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ นกหยอดหลุมหนึ่งประมาณ 3-4 ต้นเนาะ จริงๆอะนกหยอดแค่2เมล็ดก็พอเนาะ แต่ว่านกกลัวแบบกลัวบางเมล็ดเขาไม่ขึ้นนะคะ เพื่อนๆ แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาขึ้นทุกเมล็ดเลยค่ะเพื่อนๆนี่ เขาขึ้นทุกเมล็ดนะคะ เกือบ 100% ค่ะเพื่อนๆ ก็เลยจะมันก็จะหลุมหนึ่งมันก็จะหนาแน่นนิดนึงนะคะ ประมาณ 3-4 ต้นเนาะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็ได้เยอะนะคะเพื่อนๆเนี่ย 1 2 3 4 5 นะคะ 6 7 8 9 นะคะ ประมาณ17 หลุมนะคะ ประมาณ 17-18 หลุมค่ะเพื่อนๆ ข้าวโพด1ซองเนาะ ปลูกได้ประมาณ17-18 หลุม แต่ถ้าเกิดเรา ปลูกหยอดน้อยกว่านี้นะ ประมาณหลุมละ2เมล็ดน่าจะได้เยอะกว่านี้ค่ะ 1ซองก็ปลูกทิ้งไว้ก็พอได้เก็บทานอยู่นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ งามไหมเพื่อนๆ งามมากค่ะ งาม แล้วนกก็เพื่อนๆเห็นไหม ใต้โคนนะคะ นกจะพรวนดินนะคะ พรวนดินกบเขาตลอดค่ะเพื่อนๆนี่ เพราะว่าเขาบอกมาว่าข้าวโพดอ่ะ อย่าให้รากลอย ปลูกข้าวโพดอย่าให้เห็นรากหรือว่าอย่าให้รากลอย เพราะว่า ถ้ารากลอยอ่ะ เมื่อข้าวโพดติดฝักอ่ะ เม็ดเขาจะห่างนะคะ หรือเขาเรียกว่าข้าวโพดฟันหลอค่ะเพื่อนๆ มันจะมีแบบ ฝักหนึ่งมีแค่ไม่กี่เมล็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนโบราณเขาบอกมาแบบนี้เนาะ คือว่าปลูกข้าวโพดต้องพรวนดินกบโคนเขานะคะเพื่อนๆ นกก็เลยเนี่ย เห็นไหม กบโคนซะแบบพูนเลยเห็นไหม แล้วนกก็เอาปุ๋ยคอกนะคะ เมื่อวานนะคะ ปุ๋ยขี้งัวนะคะ มาใส่ ให้เขาค่ะเพื่อนๆนี่ นี่ค่ะเพื่อนๆ นกดีใจมากค่ะเพื่อนๆ ดีใจมากเลยนะคะ ที่ <laughs> เห็นผลลัพธ์ข้าวโพดของนก สวนข้าวโพดของนกนะ จริงๆอ่ะนกน่าจะเอามาปลูกสัก2ถุงเนาะ เอาให้เต็มตรงนี้ไปเลยเนี่ย เต็มพื้นที่ตรงนี้ไปเลยเนาะเพื่อนๆเนี่ย แต่ว่าตอนปลูกอ่ะ คือแบบกลัวไง มีความกลัวนิดๆ แบบกลัวเขาจะไม่ขึ้น กลัวเขาจะไม่รอดอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าดินมันเป็นดินทราย ดินเหนียวอะไรเงี้ย เพื่อนๆ แล้วก็มีหินปนด้วยอะไรเงี้ย เราก็เลยไม่กล้าเนาะ เราก็เลยลองทดลองหยอดแค่1ซองค่ะเพื่อนๆ แต่ดูดิ เห็นไหมผลลัพธ์คือดีมาก ผลลัพธ์ดีมากค่ะเพื่อนๆ ต้นใหญ่มากดูเพื่อนๆนี่ต้นอวบ ดูใบนะคะโหย เห็นไหม ใบเขียวสวยมากเพื่อนๆนี่อันนี้ขนาดฝนไม่ตกนะคะแต่ว่านกจะอาศัยแบบรดน้ำเขาแบบเช้าเย็นเลยค่ะเพื่อนๆต้องอัดน้ำเขาเยอะมากๆนะคะช่วงนี้ค่ะอัดน้ำเขาไปเยอะๆเลยนะคะอย่าให้ขาดน้ำเด็ดขาดเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะก็เป็นสวนข้าวโพดนะคะเพื่อนๆเล็กๆน้อยๆค่ะก็ พาเพื่อนๆนะคะมาดู สวนข้าวโพดของเราหน้าบ้านเนาะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเขา ติดฝักนะคะหรือว่าเก็บได้แล้วนะคะเดี๋ยวนกจะพาเพื่อนๆอ่ะมาเก็บด้วยกันค่ะเพื่อนๆเนี่ย นี่เพื่อนๆเห็นไหมโหจริงๆอะนกน่าปลูกตรงเนี้ยเนี่ย ปลูกให้เต็มตรงนี้เลยเนาะถ้าซื้อมาอีกหนึ่งซองนะคือเต็มได้อีก2แถวอะตรงเนี้ยคือเป็นสวนข้าวโพดที่สวยงามมากเพื่อนๆแต่ตอนปลูกอะคือก็อย่างที่บอกค่ะนกก็มันจะขึ้นไหมเนี่ยเพราะจะขุดดินลงไปแล้วมันแข็งมากมันแข็งแล้วมันเป็นดินทรายปนหินอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่กล้าแบบ ซื้อมาปลูกเยอะเนาะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็เป็นสวนข้าวโพดที่อยู่กับแปลงผัก ตรงนี้เนี่ยค่ะอยู่หน้าบ้านนี้เป็นแปลงผักอินบ็อกก็ ตรงนี้ก็เป็นสวน ที่มันไม่เคยปลูกอะไรเลยแล้วก็เลยลองทดลองปลูกข้าวโพดนะเพื่อนๆนี่ ค่ะเพื่อนๆก็ โอเคค่ะพาเพื่อนๆนะคะมา อัปเดตสวนข้าวโพดกันค่ะมาดูสวนข้าวโพดของนกเนาะมาเที่ยวสวนข้าวโพดของเรานี่ แล้วเดี๋ยวถ้าเขาโตแล้วหรือว่าเก็บได้นะเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาเที่ยวอีกค่ะขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ